วันนี้ครับเดี๋ยวเรามาทำปลาร้าหลนทานกันนะครับท่านใดที่ชอบเมนูปลาร้าวันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้ทำเป็นปลาดุกต้มปลาร้าหลนแบบที่เคยทานกันนะครับวันนี้เราทำเป็น หมูสับต้มปลาร้าหลนนะครับทำออกมาก็จะน่าทานหอมแบบนี้เลยนะครับ ก็สมัยตอนเล็กๆนะครับ ปู่ย่าตายายก็ทำให้เราทานนะครับเป็นปลาร้าหลนแบบนี้นะครับแต่วันนี้เราดัดแปลงเป็นหมูสับนะครับผมรสชาติก็จะเข้มข้นนะครับปรุงวันนี้จะไม่เค็มรสชาติจะกลมกล่อมกำลังพอดีนะครับเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันนะครับวันนี้เราหลนปลาร้าจากไหสดๆเลยครับผมไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวบ้านนอกคนบ้านๆครับมาดูส่วนประกอบสำคัญกันครับผมก็จะมีปลาร้าครับวันนี้เราใช้เป็นปลาร้าสดๆจากไหนะครับเราก็หมักเองทำเองนะครับผมประมาณสี่ร้อยกรัมครับผม เนื้อหมูบดครับประมาณสองร้อยกรัมนะครับอันนี้เป็นมะเขือเปราะหั่นแช่น้ำเกลือเอาไว้นะครับจะได้ไม่ดำครับ หน่อไม้นะครับ หอมแดงครับแล้วก็ใบมะกรูดครับผม พริกชี้ฟ้าเขียวหั่นเอาไว้นะครับพริกแดงจินดาครับแล้วก็ตะไคร้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยครับเราก็มาหลนปลาร้ากันก่อนครับใส่น้ำเปล่าลงไปประมาณหนึ่งลิตรนะครับผม จากนั้นก็ใส่ปลาร้าลงไปได้เลยนะครับเนื้อปลาร้าเราใช้เป็นปลาร้าสดๆจากไหเลยนะครับผมเราหมักเองทำเองครับประมาณสี่ร้อยกรัมใส่ลงไปหลนก่อนนะครับ จากนั้นก็ใส่กะปิลงไปหนึ่งช้อนครับเพื่อให้น้ำปลาร้าของเรานั้นเข้มข้นขึ้นนะครับ ใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดลงไปสักหน่อยนะครับเพื่อให้น้ำปลาร้าของเรานั้นหอมมากขึ้นแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวด้วยนะครับ ต่อไปเราใส่เป็นมะขามเปียกลงไปหนึ่งฝักใหญ่ๆเลยนะครับถ้าใครชอบเปรี้ยวมากก็เพิ่มเติมเอานะครับ บ้านผมแถวบ้านนอกนะครับก็จะมีเป็นมะขามเป็นฝักแบบนี้นะครับผมถ้าใครไม่มีนะครับก็ใช้เป็นน้ำมะขามเปียกแทนนะครับ ใช้เวลาหล่นสักพักหนึ่งครับจากปลาร้าเป็นตัวก็จะละลายเป็นน้ำปลาร้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ จากนั้นเราก็จะนำปลาร้านะครับที่เราหล่นได้มากรองในกระชอนนะครับเพื่อนำเอาก้างปลาออกนะครับหรือว่า เศษของ มะขามเปียกนะครับเอาออกเหลือแต่น้ำปลาร้านะครับผม ถ้ามีฟองลอยขึ้นมาแบบนี้ก็ตักออกบ้างนะครับผมจะได้สวยงามน่าทานครับ เสร็จแล้วคราวนี้เราก็จะใส่หมูสับลงไปได้เลยครับหมูสับที่เราใช้ในวันนี้ประมาณสองร้อยกรัมครับเราจะปั้นเป็นก้อนกลมๆแบบนี้นะครับผมใส่ลงไปนะครับ ใส่หมูสับลงไปแป๊บเดียวก็สุกแล้วครับจากนั้นก็ใส่ตะไคร้ลงไปได้เลยครับ แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดนะครับเพื่อเพิ่มความหอม แล้วก็จะตามด้วย หอมแดงนะครับประมาณสัก เจ็ดถึงแปด หัวนะครับ แล้วก็จะใส่เป็นหน่อไม้นะครับเป็นหน่อไม้แบบอัดแท่งนะครับแล้วก็หั่นเป็นชิ้นนะครับทุบก่อนนะครับ ชอบมากชอบน้อยก็แล้วแต่นะครับผมไม่จำกัดปริมาณนะครับ ใครชอบมากก็ใส่มากได้ตามความชอบเลยนะครับผม เพิ่มรสชาติกลมกล่อมสักหน่อยครับด้วยผงชูรสสักหนึ่งช้อนหนึ่งช้อนชานะครับ หลนปลาร้าเนี่ยเราไม่ต้องปรุงอะไรมากนะครับผมความเค็มเราก็ได้จากน้ำปลาร้าอยู่แล้วนะครับก็ใส่กะปิลงไปเพื่อรสชาติเข้มข้นขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็จะมีความเปรี้ยวจากน้ำมะขามเปียกนะครับผมตัดรสเปรี้ยวให้กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะครับ ปรุงรสชาติเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ลองชิมดูก่อนนะครับว่าขาดรสใดไปหรือว่าปรุงรสได้ตามต้องการหรือยังนะครับถ้าขาดสิ่งใดไปก็เพิ่มเติมได้ตามความชอบของเรานะครับเราทำเองทานเองนะครับผมจากนั้นเราก็จะใส่ มะเขือเปราะนะครับมะเขือเปราะเนี่ยเราหั่น แล้วก็แช่น้ำเกลือเอาไว้นะครับล้างสักสองน้ำนะครับผมเอายางดำๆของมะเขือออกก่อนนะครับเวลาใส่ลงไปจะได้ไม่ดำนะครับผมสีจะได้น่าทานนะครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องรอให้มะเขือเปราะของเราสุกก่อนนะครับ ถ้ามะเขือเปราะสุกแล้วก็ถือว่าเป็นอันว่าใช้ได้นะครับผม เอาครับจากนั้นเราก็จะใส่ พริกอ่อนนะครับเป็นพริกชี้ฟ้าเขียวหั่นเป็นท่อนแบบนี้นะครับผมใส่ลงไปเลยครับแล้วก็มีพริกแดงจินดาครับผมใส่ลงไปด้วยนะครับเพื่อเพิ่มสีสันตามด้วย ใบมะกรูดนะครับเหลือไว้ก็ ทิ้งเปล่าๆครับผมใส่ลงไปให้หมดเลยนะครับ เอาละครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับผมปิดไฟได้เลยพร้อมทานแล้วนะครับ บางท่านบอกว่าปลาร้าเป็นตัวสดๆแบบนั้นหาซื้อยากนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่มีก็ใช้เป็นน้ำปลาร้าต้มสุกสำเร็จรูปแบบขวดก็ได้นะครับผมอันนั้นก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าหาได้ก็แนะนำให้ใช้เป็นปลาร้าสดๆเป็นตัวแบบนี้นำมาหลนดีกว่านะครับจะได้ความหอมและเข้มข้นและรสชาติของปลาร้ามากกว่านะครับผม จะบอกว่ากลิ่นหอมมากๆเลยนะครับผมสีสันก็น่าทานแบบสุดๆกันไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็ตัก ชามนี้นะครับให้ยายนะครับผมยายก็บ่นอยากทานปลาร้าหลนมานานนะครับวันนี้ก็ได้ทานสักทีนะครับผมถือโอกาสทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันด้วยนะครับ มาครับคดข้าวสวยร้อนๆเตรียมรอเอาไว้เลยครับผมหมูสับต้มปลาร้าหลนของเราในวันนี้นะครับผมผักก็กรุบกรอบน่าทานเลยทีเดียวนะครับถ้าใครชอบแบบทรงเครื่องก็ใส่กะทิลงไปด้วยนิดหน่อยนะครับผมจะได้เพิ่มความกลมกล่อมขึ้นไปอีกนะครับใครชอบสูตรนี้ก็ลองไปทำทานกันที่บ้านนะครับวันนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกท่านครับผมโชคดีมีความสุขนะครับผมสวัสดีครับ